ถ้าพี่น้อง มีกรรไกรแบบนี้ก็ทำแบบผม ทำได้เลยครับ นะครับ ผมตัด บ่ยากเลยครับ ไม้ใหญ่ขนาดนี้ตัดได้สบายครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาลับคมกรรไกร กรรไกรตัดกิ่งไม้ครับ แต่ว่า มันจะเป็นแบบใหญ่ครับนี่ มันจะตัดแบบง่าใหญ่ครับ มัน ตัดบ่เข้าครับบ่คม ผมจะพาพี่น้องมาลับแบบ ง่ายๆครับ โดยที่บ่ได้ ใช้ หินเจียยากครับ ผมจะพาพี่น้องมาลับแบบ ใส่เป็นกระดาษทรายครับ ส่วนกระดาษทรายก็ มันเหลือหน่อยๆผมก็จะใส่ บ่หลายหรอกครับ ลงทุนบ่ถึงบาทหรอกครับ ใส่เป็นเบอร์ P80 ครับ 84มันจะหยาบจักหน่อยครับ คือจะเอามาทำเป็น หินเจียครับ แต่ว่าหินเจียแบบกระดาษทรายครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับทำกันง่ายๆครับไผก็ทำได้แบบประหยัดครับ ครับคือเขามาทำผมจะใส่เป็นเหล็กครับหรือจะเอาไม้ก็ได้ครับ เพื่อว่าจะเอามาทำเป็นใส่สว่านครับเอามาเจียคมของ กรรไกรครับ เขาจะทำกันได้ง่ายๆครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับทำได้ง่ายๆไผก็ทำได้ครับ แถวกระดาษทรายมาเลยครับ กระดาษทรายมา ใส่กาว คือเอาพันเข้ามานี่ก็ เอากาวติดไว้ครับ นี่คือได้แล้วครับ เพียงเขาตัดออกนี่ก็ใส่ได้แล้วครับ นี่ครับคือใส่ได้แล้วครับ นี่ครับคือเฮาเฮ็ด เสร็จแล้วครับเนี่ย พร้อมจะลับคมแล้วครับ เฮาใส่สว่านนี่ครับ เวลาเฮา จะลับคมเนี่ยเฮาต้อง ใส่เป็นทางกลับนะครับ ถ้าเป็นทางนี้บ่ได้ครับ มันจะล่อนออกเฮาต้องกลับ ใส่สว่านมาทางกลับครับ นะครับมันจะได้ครับ เอามาเริ่มลับคมกันเลยครับ ครับคือลับคมกันง่ายๆครับ ครับ คมกริบภายใน1นาทีครับ นี่ครับโดยที่เฮาบ่ได้ซื้อ หินเจียเนี่ยครับเพราะว่าเฮาทำเองครับ จาก กระดาษทรายครับเอามาทำ นี่ครับคือ ใส่งานได้ปกติแล้วครับคมกริบว่าแม่นมีดโกนแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันจะตัดเข่าบ่ครับ ครับหลังจากที่ผมลับคมกรรไกรตัดกิ่งไม้แบบ ใส่กระดาษทรายไปแล้วครับ ผมจะมาตัดให้พี่น้องชมว่ามันจะ คมกริบ แท้ บ่ มาส้มน้ำกันครับ ครับคือต้นนี้ ต้นใหญ่ ขนาด เกือบทอกับลำไม้ไผ่นี่ครับ แต่ว่าสามารถตัดขาดได้แบบง่ายๆครับ ส้มน้ำกันครับ นี่ครับ ตัดไปทำทานครับ นี่ครับ คมเป็นคมครับ ต้นขนาดนี้ แม้แต่ปากมันก็เขาจะบ่หลมครับแต่ว่ามันสามารถตัดขาดครับ สำหรับการลับคมด้วยมือ เพื่อเขาบ่ได้ใส่หินเจียหยาครับ แค่ใส่เป็น กระดาษทรายครับ นี่ครับต้นขนาดนี้บ่ได้ใส่เลื่อยตัดหญ้าครับ แค่ใส่กรรไกรนี่ตัดก็ได้ครับ เราบ่ได้ใส่เลื่อยเลย คมกริบอีหลีครับ ถ้าพี่น้อง มีกรรไกรแบบนี้ก็ทำแบบผม ทำนี่ได้เลยครับ นะครับ ผมตัด บ่ยากเลยครับ ไม้ใหญ่ขนาดนี้ตัดได้สบายครับ สำหรับการลับคมกรรไกรแบบง่ายครับ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ